สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลานะคะ เราจะแสดงวิธีคิดและหาคำตอบกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญมากๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆ ที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 108 แบบฝึกหัด 5.7 ข้อ 1 แสดงวิธีคิด ข้อ 1 แม่เริ่มทำอาหารเวลา 16.30 น. ใช้เวลาทำอาหาร 1 ชั่วโมง 40 นาที แม่ทำอาหารเสร็จเวลาใด เราจะแสดงวิธีคิดและหาคำตอบกันค่ะ ที่จะให้ดูนี้เป็นเพียงตัวอย่างวิธีการคิดนะคะ วิธีคิดสามารถคิดได้หลายวิธีแตกต่างจากนี้ก็ได้นะคะ ในที่นี้เราจะใช้แผนภาพช่วยในการคิดนะคะ แม่เริ่มทำอาหารเวลาใดคะ 16.30 น. แล้วเมื่อเวลาผ่านไป 30 นาที จะเป็นเวลาใดคะ จากเวลา 16.30 น. 12 13 14 15 16 เข็มยาว 30 นาทีนะคะ 5 10 15 20 25 30 16.30 น. เข็มสั้นชี้ระหว่างเลข 4 กับเลข 5 เข็มยาวชี้เลข 6 แล้วเมื่อเวลาผ่านไป 30 นาที เราจะดูเข็มยาวนะคะ นับเพิ่มไปทีละ 5 ค่ะ 5 10 15 20 25 30 เข็มยาวจะมาชี้เลข 12 เข็มสั้นก็จะขยับมาชี้ตัวเลขถัดไป ก็คือเข็มสั้นชี้เลข 5 เข็มยาวชี้เลข 12 เป็นเวลากี่นาฬิกาคะ 12 แล้ว 13 14 15 16 17 17 นาฬิกาก็คือจากเวลา 16.30 น. เมื่อเวลาผ่านไป 30 นาที จะเป็นเวลา 17.00 น.
ใช้เวลาทำอาหาร1ชั่วโมง30นาทีใช่ไหมคะ เพิ่งผ่านไป30นาที ยังเหลืออีก1ชั่วโมงกับ10นาที แล้วถ้าไปอีก1ชั่วโมงล่ะคะ จาก 17.00 น.จุด ไปอีก1ชั่วโมง จะเป็นเวลาใดคะ จาก 17 นะคะ เข็มสั้นชี้เลข5 เข็มยาวชี้เลข12 ไปอีก1ชั่วโมง เข็มสั้นก็จะมาชี้เลข6 เข็มยาวชี้เลข12 ชี้เลข6กี่นาฬิกาคะ 12 แล้ว 13 14 15 16 17 18 ก็คือ 18.00 น.จุด จาก 17.00 น.จุด ไปอีก1ชั่วโมง เป็นเวลา 18.00 น.จุด ใช้เวลาไปเท่าไหร่แล้วคะ 30 นาทีกับ1ชั่วโมง เป็น1ชั่วโมง 30 นาที แต่ใช้เวลาทำอาหาร1ชั่วโมง 40 นาที ยังเหลืออีกกี่นาทีคะ จึงจะครบ 40 จาก 30 ไป 40 ก็เหลืออีก 10 นาที จาก 18 นาฬิกา เข็มสั้นชี้เลข 6 เข็มยาวชี้เลข 12 ไปอีก 10 นาทีค่ะ เข็มยาวนับเพิ่มไปทีละ 5 นะคะ 5 10 10 นาทีเข็มยาวจะชี้เลข 2 เข็มสั้นชี้เลข 6 ก็คือเป็นเวลาเท่าไหร่คะ 12 แล้ว 13 14 15 16 17 18 18 จุดเท่าไหร่คะ 50 ก็คือ 18.10 น.จุด จากเวลา 18.00 น.จุด ไปอีก 10 นาที เป็นเวลา 18.10 น.จุด เริ่มทำอาหารเวลา 16.30 น.จุด ผ่านไป 30 นาที เป็นเวลา 17.00 น.จุด จาก 17.00 น.จุด ไป 1 ชั่วโมง เป็นเวลา 18.00 น.จุด จาก 18.00 น.จุด ไป 10 นาที เป็นเวลา 18.10 น.จุด เป็นระยะเวลาทั้งหมดเท่าไหร่คะ 1 ชั่วโมง 30 บวก 10 เป็น 40 ก็คือ 1 ชั่วโมง 40 นาที ตามที่โจทย์กำหนดนะคะ บรรทัดต่อไปเขียนตามที่โจทย์ถามค่ะ แม่ทำอาหารเสร็จเวลา เท่าไหร่คะ 18.10 น.จุด ข้อ 1 ตอบ 18.10 น.จุด ข้อ 2 การยืมหนังสือจากห้องสมุดแห่งหนึ่งสามารถยืมได้ครั้งละ 2 สัปดาห์ ถ้าคืนเกินกำหนดหนังสือ 1 เล่มจะเสียค่าปรับวันละ 5 บาท พิมพ์ยืมหนังสือ 1 เล่มเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม พิมพ์ต้องคืนหนังสืออย่างช้าที่สุดเมื่อใดจึงจะไม่เสียค่าปรับ เราจะแสดงวิธีคิดและหาคำตอบกันค่ะ ที่จะให้ดูนี้เป็นเพียงตัวอย่างวิธีการคิด สามารถใช้วิธีการคิดที่แตกต่างจากนี้ได้นะคะ เรามาดูนะคะ สามารถยืมได้ครั้งละ 2 สัปดาห์นะคะ แล้วถ้าคืนเกินกำหนดหนังสือ 1 เล่มเสียค่าปรับวันละ 5 บาท เราจะใช้แผนภาพดังรูปนี้ช่วยในการหาคำตอบนะคะ พิมพ์ยืมหนังสือ 1 เล่มเมื่อวันที่เท่าไหร่คะ เริ่มยืมเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม สามารถยืมได้ครั้งละ 2 สัปดาห์นะคะ แล้วก็จะไม่เสียค่าปรับถ้าคืนตรงกำหนดนะคะ ไม่เกินกำหนดก็จะไม่เสียค่าปรับ 1 สัปดาห์ เวลาผ่านไป 1 สัปดาห์นะคะ 1 สัปดาห์เท่ากับกี่วันคะ 1 สัปดาห์เท่ากับ 7 วัน จากวันที่ 24 กรกฎาคม ผ่านไป 7 วันจะเป็นวันที่เท่าไหร่คะ จาก 24 แล้วนับไปอีก 7 วันนะคะ 24 กรกฎาคมแล้ว 24 25 26 27 28 29 30 31 จากวันที่ 24 กรกฎาคม เมื่อเวลาผ่านไป 1 สัปดาห์ หรือ 7 วัน จะเป็นวันที่ 31 กรกฎาคม ยังเป็นเพียงเวลา 1 สัปดาห์ใช่ไหมคะ ยังไม่เกิน 2 สัปดาห์ ก็ยังไม่เกินกำหนดนะคะ ก็ยังยืมต่อไว้ได้ ยังไม่ต้องนำไปคืนอีกกี่สัปดาห์คะ อีก 1 สัปดาห์ 1 สัปดาห์เท่ากับกี่วันคะ 1 สัปดาห์เท่ากับ 7 วัน จากวันที่ 31 กรกฎาคมไปอีก 1 สัปดาห์ หรือไปอีก 7 วันจะเป็นวันที่เท่าไหร่คะ 31 กรกฎาคมเป็นวันสิ้นเดือนใช่ไหมคะ วันต่อไปต้องเป็นวันที่เท่าไหร่คะ วันที่ 1 เดือนสิงหาคมนะคะ 31 แล้วนับไปอีก 7 วันนะคะ 31 แล้ว 1 2 3 4 5 6 7 จากวันที่ 31 กรกฎาคมเมื่อผ่านไป 1 สัปดาห์ หรือ 7 วันก็จะเป็นวันที่ 7 สิงหาคม ดังนั้นถ้าพิมพ์นำหนังสือไปคืนในวันที่ 7 สิงหาคม ก็คือครบเวลา 2 สัปดาห์ พอดีนะคะ ก็จะไม่เสียค่าปรับ บรรทัดต่อไปเขียนตามที่โจทย์ถามเลยค่ะ พิมพ์ต้องคืนหนังสือ อย่างช้าที่สุด วันที่ 7 สิงหาคม จึงจะไม่เสียค่าปรับ พิมพ์ต้องคืนหนังสืออย่างช้าที่สุด วันที่ 7 สิงหาคม จึงจะไม่เสียค่าปรับ ข้อ 2 ตอบวันที่ 7 สิงหาคม ข้อ 3 จากข้อ 2 ถ้าพิมพ์เสียค่าปรับ 15 บาท พิมพ์คืนหนังสือเมื่อใด เราจะแสดงวิธีคิดและหาคำตอบกันนะคะ ที่จะให้ดูนี้เป็นเพียงตัวอย่างวิธีคิด สามารถใช้วิธีการคิดที่แตกต่างจากนี้ได้นะคะ อยากจะรู้ว่าถ้าพิมพ์เสียค่าปรับ 15 บาท พิมพ์คืนหนังสือเมื่อใด เราจะใช้แผนภาพดังภาพนี้ช่วยในการหาคำตอบนะคะ จากข้อ 2 ถ้า คืนหนังสือในวันที่ 7 สิงหาคม คือช้าที่สุดนะคะ จึงจะไม่เสียค่าปรับ ถ้าเราเริ่ม วันที่ 7 สิงหาคม ถ้าเรานำไปคืนในวันที่ 7 สิงหาคม เราไม่เสียค่าปรับ แต่ถ้าเลยไปอีก1วันนะคะ เป็นวันที่เท่าไหร่คะ วันที่ 8 สิงหาคม โจทย์บอกว่า ถ้าคืนเกินกำหนด หนังสือ1เล่มจะเสียค่าปรับวันละ 5 บาท ดังนั้นจากวันที่ 7 มาวันที่ 8 ก็คือ 1 วัน 1 วันจะเสียค่าปรับกี่บาทคะ 5 บาท จากวันที่ 8 ไปเป็นวันที่เท่าไหร่คะ วันที่ 9 สิงหาคม จากวันที่ 8 สิงหาคมไปถึงวันที่ 9 สิงหาคม อีก 1 วันก็จะเสียค่าปรับกี่บาทคะ 5 บาท 2 วันแล้วใช่ไหมคะ เสียค่าปรับไปกี่บาทแล้วคะ 5 บวก 5 เป็น 10 ในโจทย์ถามถ้าเสียค่าปรับ 15 บาท จากวันที่ 9 ไปเป็นวันที่เท่าไหร่คะ วันที่ 10 สิงหาคม จาก 9 ไป 10 อีก 1 วัน 1 วันเสียค่าปรับกี่บาทคะ 5 บาท 5 บวก 5 เป็น 10 10 บวก 5 เป็น 15 บาท ก็คือถ้าคืนหนังสือในวันที่เท่าไหร่คะ วันที่ 10 สิงหาคม พิมพ์เสียค่าปรับ 15 บาท บรรทัดต่อไป เขียนตามที่โจทย์ถามค่ะ ถ้าพิมพ์เสียค่าปรับ 15 บาท พิมพ์คืนหนังสือเมื่อ วันที่เท่าไหร่คะ วันที่ 10 สิงหาคม ข้อ 3 ตอบวันที่ 10 สิงหาคม อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ